สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับ TrueMove วันนี้มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับคลิปของผมในต่อๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด 8 ตัวก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ไม่ควรมีตังในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับ แนะนำว่าใช้ซิมสำรองซิม 2 หรือซิมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ มาสมัครก็แล้วกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟังหูนะครับ ทุกคนมีหู ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมฝากกดติดตามผมให้ถึง 2,000 Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับ กดดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 320 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 320 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับ สำหรับตัวที่ 2 นะครับผมกดดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 2232 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ โทรฟรี 20 นาที ทุกเครือข่ายใช้งานได้ 1 วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 2232 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ โทรฟรี 20 นาที ทุกเครือข่ายใช้งานได้ 1 วันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตตัวที่ 3 นะครับผม ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 829957 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 100 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 829957 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 100 MB ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ 4 นะสำหรับตัวที่ 4 ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 80344 สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ 50 MB ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 80344 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 50 MB ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับ ไปกันต่อที่ตัวที่ 5 นะครับผมดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 808119 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมแลกวันใช้งานได้ 120 วันนะครับผมหรือว่า 4 เดือนเลยนะครับผมนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878ดอกจัน808 119 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันได้ 120 วันหรือว่า 4 เดือนเลยนะครับผมไปกันต่อที่ตัวที่ 6 นะครับผมตัวที่ 6 ดอกจัน878นะครับดอกจัน808 118 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันสูงสุดได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878ดอกจัน808 118 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวที่ 7 นะครับผมดอกจัน878นะครับดอกจัน0989 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 500 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน0989 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 500 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 8 นะครับผมดอกจัน878นะครับดอกจัน0978 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 20 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน0978 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 20 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เยอะมากนะครับ8ตัวนะครับแล้วก็เมื่อเช้านะครับผมของ AIS 5 ตัวด้วยนะครับผมใครอยากดู AIS นะครับไปดูคลิปเมื่อเช้าได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again ครับผม
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดดอกจัน 901 นะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับก็คือดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คือสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจัน901นะครับผมดอกจัน935ดอกจัน9นะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจัน901เนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจัน935ดอกจัน9เนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่2เนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจัน190สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม